ดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นและการฟื้นตัวมันก็เร็วขึ้นทีแรกก็เคยตั้งใจว่าจะเข้าไปผ่าตัดซึ่งตรงนี้มันตอบโจทย์เราว่าเออเราไม่ต้องไปถึงกับต้องผ่าตัดเรามารักษาด้วยวิธีแบบนี้ดีกว่า ก็สวัสดีครับผมลินนะครับเป็นวิศวกรอยู่บริษัทมอเตอร์ไซค์นะครับประสบอุบัติเหตุในเรื่องการเล่นกีฬาก็เลยได้รับการเข้าผ่าตัดสักประมาณเจ็ดปีที่แล้วก็กลับมาเล่นกีฬาอีกครั้งหนึ่งก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของหัวเข่าเริ่มเจ็บพยายาม search ดูในอินเทอร์เน็ต Facebook ใน YouTube ว่าที่ไหนมีการรักษาบ้างก็มาเจอที่ของ Klossclinic นะครับก็เลยเลยโทรเข้ามาสอบถามมีน้องๆที่คอยแนะนำว่าควรจะเริ่มต้นที่คอร์สไหนคอยแนะนำว่าต้องต้องดูแลตัวเองยังไงเขาให้ความสนใจดีก็เลยอยากเข้ามารักษา ก็เริ่มฉีดตั้งแต่ครั้งแรกก็เริ่มรู้สึกว่าเออกลับบ้านไปมันเริ่มไม่ไม่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่จากที่เรามีอาการเจ็บมาก็ฉีดต่อเนื่องมาจนจบคอร์สเราก็มีการพักตัวพักฟื้นแล้วก็ลองกลับไปลองเล่นกีฬาดูถ้าทุกครั้งที่หลังจากเล่นกีฬามันจะเจ็บแต่หลังจากจากที่ฉีดไปเนี่ยอาการการบาดเจ็บเนี่ยที่หลังจากเล่นกีฬาก็จะน้อยลงดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นและการฟื้นตัวมันก็เร็วขึ้นก็ขอฝากเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการรักษานะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรือหรือว่าการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะครับสามารถรักษาในแนวแนวทางนี้ได้นะครับขอยืนยันและแนะนำว่ามันดีขึ้นจริงๆนะครับครับขอบคุณครับ